สำหรับละครปีเตอร์แพนนะฮะสนุกมากวันนี้นะฮะมาประทับใจความเป็นแบบธรรมชาติของน้องๆน้อยครั้งมากที่จะมีละครเวทีที่จัดแล้วมีน้องๆนักแสดงที่เป็นเด็กหมดเลยนะฮะอันนี้เป็นเด็กทั้งนั้นเลยเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีผู้ใหญ่นิดนึงเหมือนกันแต่ว่า part เด็กๆเนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วก็น่ารักจริงๆครับดูออกมาแล้วประทับใจ
รู้สึกว่าน้องน่ารักมาก แล้วก็แบบ entertain ดีอะครับน้องเก่งมากเก่งกันทุกคนเลย
น้องเก่งอ่ะ ไม่คิดว่าแบบน้องอายุน้อยขนาดนี้จะแสดงออกมาให้เรารู้สึกตามไปได้มากขนาดนี้
ตัวละครเขาแบบว่า บทขานมากๆแบบ ไม่รู้ว่าแบบ casting ดีขนาดนี้ได้ยังไงแบบว่าสุดยอดมากเด็กๆทุกคนเล่นกันเต็มที่มากหัวเราะแบบมีน้ำตาไหลด้วยร้องไห้สนุกมากๆค่ะ อยากมาดูอีก
ฉากที่กัปตันมุกพูดว่า หนูไม่ทำหนูไม่ผิดเนี่ย มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยโหดมาตลอดแล้วอยู่ดีมาน่ารักกัน
น้องๆ น่ารักดีค่ะ กล้าแสดงออกกันทุกคนเลยค่ะ
เรารู้สึกว่ายังไงอะ มันเหมือนเป็น fairy tale ที่สอนให้เด็กแบบมีความกล้าแบบเสริมจินตนาการน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบดีมากที่แบบว่าแบบผู้ปกครองให้น้องแบบมาทำกิจกรรมเยอะมากที่แบบมีประโยชน์ในการพัฒนาทักษะของน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีอยู่ไม่กี่วันเท่านั้นที่จัดแสดงนะฮะอยากให้ทุกคนได้มารับชมรับประสบการณ์นี้ด้วยกันนะฮะจะบอกว่าดูจบไปยิ้มออกไปแน่นอนประทับใจแน่นอนครับผม
พาลูกๆหลานๆมาดูได้นะคะ เพื่อเสริมสร้างทักษะจินตนาการแล้วก็แรงบันดาลใจให้น้องๆได้ค่ะ
อย่าลืมมาดูกันนะครับแบบผ่อนคลายดีครับแบบชวนครอบครัวมาดูก็ได้นะครับ
ถ้ามาดูเรื่องนี้คือ feel ดีมากและเหมือนว่าเราเนี่ยได้แสดงร่วมกับนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
มากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ